สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาดูที่แบบฝึกหัดหน้า 69 นะครับ หน้า 69 หน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัด 3.17 เป็นการเขียน ประโยคสัญลักษณ์นะครับ และแสดงวิธีทำ ซึ่งในบทนี้เราได้เรียนเรื่องการคูณและการหาร นะเพราะฉะนั้นเราจะเอามาใช้กับประโยคสัญลักษณ์และ แสดงวิธีทำ นะครับ ทีนี้ก็มาดู นะครับ มาดูก่อนครูจะพาพวกเราทำเลยนะ ข้อ 1 บริษัทไปรษณีย์ไทยผลิตสแตมป์ชุดมรดกโลก ซึ่งสแตมป์1ชุดมี 40 ดวง ถ้าจิราพรซื้อสแตมป์ชุดมรดกโลก 1,245 ชุด จิราพรจะมีสแตมป์ทั้งหมด กี่ดวง นี่เรามาดู เพราะฉะนั้นเอาข้อนี้ โจทย์ให้อะไรมาบ้างนี่ให้ตัวนี้มา นี่ ให้มาแล้ว1ประโยค ให้อะไรมาอีก จิราพรตัวนี้มาตัวนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา1และสิ่งที่โจทย์ให้มา2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงที่เราไม่ได้ขีดนี่คือสิ่งที่โจทย์ ถาม ทีนี้เรามาดูซิประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนอย่างไร เราก็มาดูว่าข้อนี้เขาใช้ วิธีการใดในการหาคำตอบ มาดูนะ บริษัทไปรษณีย์ผลิตสแตมป์1ชุด สแตมป์1ชุดมีกี่ดวง 1ชุดมี40ดวง แล้วถ้าสแตมป์ซื้อเท่าไหร่ 1,250 ชุด มันเยอะขึ้นไหม เยอะขึ้น ทีนี้มาดูก่อนนะครับ อันนี้หน่วยเป็นชุด อันนี้หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นดวง ชุดกับดวงมันเอามาบวกหรือลบกันได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นการคูณก็เป็นการ หารเท่านั้น ซึ่งข้อนี้คำตอบสเต็มจะต้องเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเอาไป คูณกันนะประโยคสัญลักษณ์เขียนแบบไหน ก็เขียนแบบนี้1ชุดมีอยู่40ดวงใช่ไหม ซื้อกี่ชุดล่ะ ก็ซื้อ 1,245 ชุดก็ต้องเอามาคูณกัน ประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมอะไร เครื่องหมายเท่ากับและก็ช่อง ว่าง เราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วต่อไปเรามาแสดงวิธีทำ แสดงวิธีทำอย่างไรก็นี่ไง สิ่งที่โจทย์ให้มา ประโยคแรกก็คืออะไร บริษัทเราก็ลอกไปเลยเนี่ยลอกตรงนี้ลงไปเลย บริษัทไปรษณีย์ นะ ผลิตสแตมป์ ครูเขียนไม่พอนะครูก็เอาย่อๆบริษัทไปรษณีย์ ผลิตสแตมป์ สแตม1ชุด มีกี่ดวง มี40ดวง โจทย์ให้ได้มาอีก โจทย์ตัวนี้ง่ายสิ่งที่2ก็คือ ถ้าเขียนไปจิราพร ซื้อสแตมเท่าไหร่ลูก ซื้อสแตมกี่ชุด 1,245 ชุดล่ะ เพราะฉะนั้นอ้าวต่อไปก็โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าก็คือตรงที่เราไม่ได้ขีด โจทย์ก็ถามว่าจิราพร จะ มีสแตม ทั้งหมด เท่าไหร่ล่ะก็เอา40ไปทำอะไรกัน เอา40ไปคูณกับ 1,245 เท่ากับ หน่วยเป็นอะไรดวงใช่ไหมอ้าวดวง ทำยังไงลูกเอาไป คูณกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครจำได้เรื่องการคูณอ้าวครูทศนะตรงนี้หนูหากระดาษโทษดีๆนะ 1,245 คูณกับอะไร40อ้าว0คูณ5ก่อนเอา0คูณ5 0คูณ4 0คูณ2 0คูณ5เป็น0 0คูณ4เป็น0 0คูณ2เป็น0 0คูณ1เป็น0ต่อไปก่อนเอา4ไปคูณ5ข้างบนมีตัวทดให้ค่าไหมไม่มีไม่เป็นไรแต่ให้เราเติมอะไรก่อน เติม0ต่อไปมาดู4คูณ5 4 5 20ใส่0ทด2 4ไปคูณ4 4 4 16 16บวก2เป็น18ใส่8ทด1ต่อไปเอา4ไปคูณ2 4 2 8บวก1เป็น9ต่อไป4ไปคูณ1 4คูณ1เป็น4เอา2บรรทัดนี้มาทำอะไรกันบวกกันได้เท่าไหร่0 0 8 9 4ได้เท่าไหร่ครับ 49,800 ดวงตอบ 49,800 ดวงนะตอบอย่างไรตอบก็เอาบรรทัดนี้มาตอบเขียนลงมาเลยเนี่ยบรรทัดนี้ลงมาตอบ ตอบก็จิราพร จะมีสแตม ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 49,800 ดวง จบแล้วข้อนี้ทำแบบนี้ข้อนี้เป็นวิธีการ คูณ ผ่านนะจะจดค่อยหยุดวิดีโอแล้วค่อยจดนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2โจ้ ข้อที่2โจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้เท่าไหร่ครับ ได้992บาท คือเก็บเงินได้992บาทนำไปซื้อตั๋วรถไฟได้กี่ใบ ได้16ใบ โจทย์ถามว่าตั๋วใบราคาใบละกี่บาท โอ้อันนี้ง่ายเอามาดูโจทย์ให้อะไรมาบ้างให้ตัวนี้มาโจ้รวบรวมเงินจากเพื่อนได้ นี่992บาท นำไปซื้อรถตั๋วรถไฟได้กี่ใบ16ใบ ตรงที่เราไม่ได้ขีดนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าอะไรตั๋วราคา ใบละกี่บาท ตั๋วหนึ่งใบนะกี่บาท มีเงินอยู่เท่านี้มีเงินอยู่992บาทซื้อได้กี่ใบ ซื้อได้16ใบซื้อตั๋วได้16ใบและตั๋วใบหนึ่งล่ะราคากี่บาทเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเอาไปทำอะไรกัน เอาไป หาร เอาไปหารด้วยอะไร992หารด้วยอะไร หารด้วย16เท่ากับ ช่องว่างอย่าลืมนะสำคัญอย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับและก็ช่องว่างตรงนี้ด้วย เอามาแสดงวิธีทำ โจทย์กำหนดอะไรมาล่ะก็โจ้ไงเขียนไปเลยโจ้ รวบรวม เงิน จากเพื่อน ได้กี่บาท ได้992บาท ถ้าต่อไปทำยังไง นำไป ซื้อ ตั๋ว รถไฟ ได้กี่ใบ ได้16ใบนี่แค่นี้ก็ได้คะแนนแล้ว เสร็จแล้วบรรทัดที่3ตรงนี้ทำยังไงครับก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือตรงที่เราไม่ได้ขีดเส้นใต้ โจทย์ถามว่าอะไรตั๋ว ราคา ใบละ เท่าไหร่ล่ะก็เอาเท่าไหร่ครับ992มาหารด้วยอะไร หารด้วย16จะเท่ากับหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นบาทเอาทีนี้เอาไปทำไง เอาไปหารคุณครูตั้งตรงนี้นะเดี๋ยวครูลบออก990เดี๋ยวก่อนลบทั้ง เดี๋ยวมันหารไม่ได้มันติดตัวหนังสือ992หารด้วยอะไรลูก หารด้วย16ถามลบชัก16คูณอะไรได้9ใกล้เคียงก็คือ0ใช่ไหมถ้า0ขยับ16คูณอะไรได้ 99ลองดูซิ16คูณอะไร99ครูมนตรีลองเดานะ16คูณ5อ้าว6 5 3 10ใส่0ทด3 5 1 5บวก3เป็นเท่าไหร่80มีใกล้กว่านี้ไหม ลองเดาดูนะเพราะว่าสูตรคูณของเรา เวลาสอบเราจะไม่มีตารางสูตรคูณให้เราดูเราต้องคาดการณ์แล้วก็เดาเอาว่าไหนตัวใกล้เคียงกว่ากันเอา6คูณ6 6 6 30 6ใส่6ทด3 6 1 6 6บวก3เป็น9อุ้ยใกล้นี่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าวอันนี้แหละใกล้สุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็น16คูณ6ได้เท่าไหร่ลูก96ลบกัน96 9ลบ6เหลือ3 9ลบ9เหลือ0ลบเสร็จชักอะไรลงมา ชัก2ชักเสร็จก็วกกลับมาถามเอ๊16คูณอะไรได้32 16คูณอะไรได้32ก็16คูณ2ไง16คูณ2ได้32พอดี ลบกัน2ลบ2เหลือ0 3ลบ3เหลือ0มีให้ชักอีกไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบหรือยัง เราได้แล้วตั๋วราคาใบละเท่าไหร่ครับ62 บาท ได้คำตอบแล้วคำตอบสมเหตุสมผลไหม ตั๋วใบละ62 บาทสมเหตุสมผลมาเพราะฉะนั้นตอบว่าไง ตอบก็เอาบรรทัดนี้ลงมาตอบตั๋ว ราคา ใบละเท่าไหร่ครับ62 บาท จบ ได้คำตอบแล้ว2ข้อ โอเคต่อไปไปดูข้ออะไร ไปดูข้อที่3ข้อที่3ข้อสุดท้ายข้อที่3กระดาษ1รีมมี กี่แผ่น500แผ่นถ้านุ่นซื้อกี่รีมโอ้ ซื้อ36รีมจะได้กระดาษทั้งหมดกี่แผ่น ง่ายเลยข้อนี้ มาดูที่โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างขีดหนูต้องขีดด้วยนะลูกทุกข้อเลย กระดาษ1รีมมีเท่านี้มี500แผ่น อันนี้คือ สิ่งที่โจทย์ให้มาอันแรกต่อไปประโยคที่2ถ้านุ่นซื้อกระดาษกี่รีม36รีม จะได้กระดาษทั้งหมดกี่แผ่นอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดูนะข้อ3 1รีมมีกี่แผ่น500แผ่นอันนี้ซื้อตั้งกี่รีมอะ36รีมมันจะมีกี่แผ่นเพราะฉะนั้นมันต้องเยอะไหมคำตอบ เยอะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเอามาทำอะไรกัน เอามา คูณกัน ประโยคสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้500คูณ36เท่ากับช่องว่างหรือ36คูณกับ500เท่ากับช่องว่างก็ได้ มาแสดงวิธีทำมาเลยประโยคแรกโจทย์ว่าไงกระดาษ1รีม มีกี่แผ่น มี500แผ่น อ้าว ประโยคให้อะไรมาอีกถ้านุ่น ถือ กระดาษ กี่รีม36รีม อ้าวต่อไปบรรทัดนี้บรรทัดที่3ก็คือ สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไร จะ ได้กระดาษทั้งเป็นไงลูก ทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเอาอะไร เอา500คูณกับอะไร36เท่ากับ หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็น แผ่นจ้าเพราะฉะนั้นเอามาคูณกัน คูณได้หลายแบบคูณได้หลายแบบครูก็จะคูณแบบนี้แล้วกัน คูณเอา6ไปคูณก่อน6คูณ0เป็น0 6คูณ0เป็น0 6คูณ5 6 5 3 10ได้ 3,000 ขีดค่าตัวทดไม่มีเพราะฉะนั้นก่อนเอา3ไปคูณเติมเลข0 3คูณ0เป็น0 3คูณ0เป็น0 3คูณ5 15เอามาทำอะไรกัน บวกกันดูซิได้อะไร ได้0ได้0ได้0ได้8ได้1ได้กี่แผ่น 18,000 แผ่น เพราะฉะนั้นเอามา ตอบอย่างไรก็ตอบไปเลยจะได้ กระดาษ ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก 18,000 แผ่น จบ จบทั้ง3ข้อหน้านี้นี่คือการแสดงวิธีทำนะเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ เป็นงานที่พวกเราจะต้อง เรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราเขียน นะลอกตามคุณครูเลยหน้า69แต่ที่จะให้เป็นการบ้านก็คือหน้าอะไรครับ แต่ที่จะให้เป็นการบ้านก็คือหน้า โอ้โอ้โอ้ไปไหนเมาส์ไปไหนหยุดหยุดหยุด โอ้ย กำลังจะจบไม่เป็นไรนะลูกมาดู เมาส์มันเลื่อนไปเอง <laughs> หน้าอะไรเดี๋ยวครูเลื่อนดูก่อน ไหน นี่หน้าอะไร6 73นี่ เอาการบ้านฝากหน้าอะไรลูก หน้า70มีกี่ข้อ มีข้อ4ถึงข้อ7นะฝาก4ข้อนี้เป็นการบ้านส่วน3ข้อข้างบนนี้ กดหยุดวิดีโอแล้วก็เป็นไงครับ เขียนตามให้สวยงามด้วยความเรียบร้อย อ้าว วันนี้คุณครูฝากพวกเราแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ